Galaxy A21s แบตอึดกล้องชัดกับหน้าจอ 6.5 นิ้ว สวัสดีครับ ผมโอ๊ตจาก SENTEL นะครับ วันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับการรีวิวสินค้าดีๆ โปรโมชั่นเด็ดๆ จากช่องทางของ SENTEL นะครับสำหรับวันนี้นะครับที่อยู่ด้านหน้าของผมนี้นะครับ นั่นก็คือ Samsung Galaxy A21s นะครับสำหรับโทรศัพท์ที่เขาเคลมว่านะครับหน้าจอเนี่ยขนาด 6.5 นิ้วนะครับแล้วก็แบตอึดถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับและกล้องสวยนะครับคมชัดถึง 48 ล้านพิกเซลนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าภายในกล่องเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็detail เกี่ยวกับตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างมีสีอะไรบ้าง ไปดูกันเลยครับ เอาละครับก็จะมาดูภายในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เลยนะครับ Samsung Galaxy A21s นะครับก็ภายนอกนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นี่นะฮะกล่องของเขานะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล่องแบบสอดนะฮะดันสอดออกมานะครับ ก็จะดึงออกมาปั๊บอย่างนี้นะครับ อันนี้โทรศัพท์ผมได้เอาฟิล์มออกไปแล้วนะครับ ก็จะพบโทรศัพท์นะครับ ตัวนี้ครับจะเป็นสี blue นะครับ ตัวนี้จะเป็นขนาด 32 GB นะครับ แล้วก็นี่นะฮะสีมีความเงาแวววับสวยงามเลยนะฮะ นี่นะครับกล้องทางกล้องด้านหลังนะฮะ ให้มาถึง 4 ตัวเลยนะครับ ทางด้านบนนะครับก็จะมีรูสนทนา 1 จุดนะฮะ แล้วก็จะมีตัวปุ่มเพิ่มลดเสียงปิดเปิดทางนี้นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นช่องลำโพง รวมไปถึงตัวไมค์นะฮะ แล้วก็ที่ชาร์จแบบตัว USB Type C นะครับ รวมไปถึงช่องเสียบ 3.5 มม ก็มี แล้วก็นี่ก็เป็นที่ใส่พวกซิมการ์ดอะไรตรงนี้นะครับ นี่ก็คือภายนอกนะฮะ ตัวนี้ก็จะมีที่สแกนนิ้ว finger scan นะครับ โดยรวมของตัวกล้องแล้วก็ตัวของตัวเครื่องนะฮะ ก็เป็นขอบโค้งๆมนๆนะครับ สวยงามมากเลยนะครับ ตัวนี้เรามาดูกันต่อดีกว่านะครับว่าภายในเป็นยังไงนะฮะ ก็เปิดขึ้นมาปั๊บนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกล่องพวกเอกสารประกันอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็จะพบกับนี่เลย ตัวหัวชาร์จนะครับของ Samsung นะฮะ นี่ก็จะเป็น fast charge ด้วยนะครับ เขาจะเป็นตัวปั๊มนูนต่ำลงไปเนี่ยฮะ มีคำว่า Samsung ข้างบนนะครับ เป็นเสียบจากด้านข้าง รวมไปถึงนะครับ สิ่งที่ให้มาเพิ่มเติมนั่นก็คือนี่เป็นหัวชาร์จแบบ USB Type C นะครับ ข้างในนี้นะครับห่อมาอย่างนี้อย่างดีเลย แล้วก็มีหูฟังนะครับ 3.5 มม ตัวนี้นี่ ก็ยังให้มาอยู่นะครับ ในตัวของ A21s นะครับ แล้วก็มีเข็มจิ้มซิมตรงกลางนี้ด้วย 1 ตัวนะครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่สเปคของตัว Samsung Galaxy A21s กันหน่อยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับหน้าจอแสดงผลนะครับกว้าง 6.5 นิ้วนะครับความละเอียดเป็น HD Plus นะครับอัตราส่วนอยู่ที่ 20:9 นะครับจะมีรอยแหว่งนะครับแบบ Infinity O แล้วก็ชิปเซ็ตนะครับจะเป็น Exynos นะครับ850 นะครับแล้วก็ Octa Core ความเร็ว 2.0 นะครับ RAM 3 นะฮะแล้วก็ RAM 6 นะครับจะมี2 step นะครับแล้วก็มี ROM 32 แล้วก็ ROM 64 นะครับสามารถเพิ่ม micro SD card ได้นะฮะระบบปฏิบัติการนะครับเป็น One UI บนพื้นฐาน Android 10 นะครับกล้องหลังเนี่ยจะมีทั้งหมด 4 เลนส์นะครับพร้อมไฟแฟลชนะครับเลนส์หลักเนี่ยความละเอียดที่ 48 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็เลนส์ Ultra Wide นะครับความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซลเลนส์ Depth นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลนะครับแล้วก็ macro นะครับความละเอียดอยู่ที่ 2 ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับสำหรับกล้องหน้านะครับความละเอียดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนะครับระบบความปลอดภัยสแกนลายนิ้วมือหลังตัวเครื่องนะครับแล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยให้มาถึง 5,000 มิลลิแอมป์นะครับรองรับชาร์จเร็วนะฮะ15 วัตต์ด้วยนะครับและทั้งหมดนั้นนะครับก็คือ Samsung Galaxy A21s นั่นเองนะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ไว้ครอบครองนะครับตัวนี้เลยนะครับก็เป็นสินค้าที่ขายดีของเรานะครับที่ www.sentelonline.com ของเราก็เข้าไปเลือกซื้อกันได้นะครับในส่วนของสินค้ามากมายนะครับหลากหลายทั้งสินค้าที่เป็นดิวเด็ดนะครับแบรนด์ต่างๆก็มีนะครับรวมไปถึงราคาพิเศษเลยนะฮะเข้าไปที่ www.sentelonline.com ของเรานะครับหรือจะเป็นช่องทาง e-commerce นะครับที่ Shopee และก็ Lazada นะครับก็สามารถไปเลือกซื้อกันได้นะครับเราก็มีหลากหลายแบรนด์นะครับในราคาพิเศษพิเศษนะครับและใครอยากจะติดตามนะฮะข้อมูลข่าวสารนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่ Facebook IG YouTube ที่ขึ้นอยู่ทางหน้าจอเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมโอ๊ตจาก SENTEL นะครับต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับกับสินค้าดีๆที่จะนำมารีวิวแล้วก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ